สวัสดีค่ะ สวัสดีลุงป้าน้าอาทุกท่านนะคะ วันนี้ปูก็มาจัดชุดเซตนะคะสำหรับคนงบน้อยนะคะ1เซตจะมี4กระถางนะคะ ราคา240 บาท รวมส่งทั้งแบบโอนและปลายทางเลยนะคะ ถูกและคุ้มสุดๆเลยเนาะไม้ทั้งหมดจะอยู่ในกระถาง4นิ้วนะคะ วันนี้ปูมีมาแบ่งทั้งไม้มีชื่อและลูกไม้นะคะ ลูกไม้อาจจะไม่ได้ลงบ่อยเนาะเพราะว่าเป็นลูกไม้ชิ้นผ่านะคะ ก็จะโตไม่ค่อยทันก็อาจจะมีมาแบ่งอาทิตย์ละครั้งนะคะ ปูลงคลิปวันที่ 17 ธันวานะคะ จะเป็นรอบจัดส่งวันพรุ่งนี้นะคะ วันจันทร์ที่ 18 ธันวานะคะ เบอร์ปูที่ขึ้นให้สามารถโทรหรือแอดไลน์มาสั่งซื้อได้เลยนะคะสำหรับลูกค้าใหม่ที่เพิ่งผ่านเข้ามานะคะสวนปูอยู่ ตำบลดงขุยอำเภอชนแดนจังหวัดเพชรบูรณ์นะคะ เรามาดูเซตที่1กันนะคะ เซตที่1กระถางที่1จะเป็นกอเกตนะคะนี่ใบใหม่ล่าสุดฮาร์ปเลย จะเป็นตัวเจน1นะคะ เป็นตัวเจน1เนาะนี่นะคะ กระถางที่1นะคะ กระถางที่2จะเป็นสีคุณปลื้มนะคะนี่เริ่มสวยมาแล้วนะคะ สีคุณปลื้มรากก็ทะลุแล้ว กระถางที่2ที่3จะเป็นพญานาคราชนะคะ จะเป็นบอนกาบเนาะ พญานาคราชนะคะ กระถางที่3กระถางที่4จะเป็นเรียกทรัพย์นะคะ หน้าเข้มๆอย่างนี้เลยเนาะยิ่งโตยิ่งสวยนะคะ เรียกทรัพย์ เรียกเงินเรียกทองนะคะ ชื่อเป็นมงคลเนาะ เซตที่1นะคะ เซตที่1ดูเซตเผื่อกันไว้ในใจสักเซต2เซตเนาะเผื่อเซตที่อยากได้ขายไปแล้วนะคะ จะได้มีเซตสำรองเนาะจะได้โทรมาแบบไม่เสียเวลาเสียเงินเนาะเซตที่2กระถางที่1จะเป็น นางรากสดนะคะนี่ใบใหม่ ป้ายสวยๆแบบนี้เลยนะคะ นางรากสดเทวี กระถางที่2เป็นสีคุณปลื้มนะคะ สีคุณปลื้ม กระถางที่3จะเป็นเมืองนครพนมนะคะ มี2ต้นในกระถางนะคะ นี่ปลูกเป็นฟอร์มกอได้เลย แต่ก่อนนี่ก็ราคาสูงเลยนะคะ หายากด้วยเนาะนี่นะคะ เมืองนครพนม กระถางที่4จะเป็นเศรษฐีขอนแก่นนะคะ เศรษฐีขอนแก่น นี่นะคะ ไซส์ก็ประมาณนี้เนาะเซตที่2นะคะ เซตที่2เซตต่อไปนะคะ เซตที่3กระถางที่1จะเป็นหนุ่มเมืองกรุงนะคะ จะเป็นไม้ด่างออกขาวออกเหลืองแบบนี้นะคะ นี่หลอดไม้ด่างแน่นอน หนุ่มเมืองกรุงนะคะ กระถางที่2สีคุณปลื้มนะคะ สีคุณปลื้ม กระถางที่3เรียกทรัพย์นะคะ มี2ต้นในกระถางนะคะ เรียกทรัพย์เรียกเงินเรียกทองเนาะ ราคานี้คุ้มนะคะ คุ้มมากๆเนาะ เพราะเป็นรวมส่งอีกนะคะ กระถางที่4จะเป็นจังหวัดมุกดาหารนะคะ ป้ายสวยๆแบบนี้เลยนี่ ไซส์นี้สามารถ up ขึ้นกระถางใหญ่ได้เลยนะคะนี่ ไซส์โตมากถ้าไม้ไปถึงก็หาไม้ค้ำเขาไว้ด้วยเนาะ นี่นะคะเผื่อเขาแบบอาจจะมีเฉานิดหน่อยจากการเดินทางนะคะก็ค้ำพยุงเขาไว้เซตที่3นะคะเซตที่3เซตต่อไปเซตที่4นะคะจะเป็นเซตบอนกาบเนาะกระถางที่1จะเป็นพรสวงนะคะพรสวง นี่นะคะพรสวง กระถางที่2จะเป็นพญานาคราชนะคะพญานาคราช กระถางที่3เทพดารานะคะยิ่งโตยิ่งสวยนะคะตัวนี้เทพดารานะคะบอนกาบเนาะ กระถางที่4จะเป็นพระโมคคัลลานะนะคะนี่ใบใหม่ล่าสุดยิ่งโตเดี๋ยวเขาก็จะเริ่มกัดสีขึ้นมาเรื่อยๆนะคะ เซตที่4นะคะเซตที่4เซตต่อไปเซตที่5นะคะกระถางที่1จะเป็นไผ่ด่างเนาะนี่นะคะด่าง ทุกใบแบบนี้เลยนี่ใบใหม่นะคะ ไผ่ด่างนะคะกระถางที่1กระถางที่2ชายชนนะคะดูหลอดใหม่ แป๊ดมาเลย อาจจะมีตำหนินะคะแต่ไม่มีผลเนาะนี่นะคะเดี๋ยวเขาก็ทิ้งใบ กระถางที่2กระถางที่3งามวงวานนะคะด่างมาอย่างนี้เลยนี่นะคะงามวงวาน กระถางที่3กระถางที่4จะเป็นง้าวกวนอูนะคะโอ้ยไม่ใช่ จะเป็นพลักนะคะพลักเนี่ยมี2ต้นในกระถางมันคล้ายกันเนาะ นี่นะคะพลักนะคะมี2ต้นในกระถาง นี่นะคะ ปูมีป้ายให้ทุกมีป้ายชื่อให้ทุกกระถางนะคะ มี2ต้นในกระถางเนาะพลัก เซตที่5นะคะเซตที่5เซตต่อไปเซตที่6นะคะกระถางที่1จะเป็นเทพเทวฤทธิ์ดูหลอดใหม่นะคะ ป้ายลึกๆป้ายสวยๆแบบนี้เลยนะคะเทพเทวฤทธิ์นะคะกระถางที่1กระถางที่2ธาตุบางแก้วนะคะธาตุบางแก้ว กระถางที่3จะเป็นวันพฤหัสนะคะ วันพฤหัสบดีนะคะวันเกิดใครนะคะ กระถางที่4จะเป็นจังหวัดบึงกาฬนี่นะคะใบใหม่ล่าสุด up size กระถาง8ได้เลยนะคะไซส์นี้เนาะนี่นะคะจังหวัดบึงกาฬเซตที่6นะคะเซตที่6เซตต่อไปเซตที่7นะคะเซตที่7กระถางที่1จะเป็นชายชนนะคะ นี่นะคะป้ายทุกใบเลยเนาะดูหลอดใหม่ กระถางที่1กระถางที่2จะเป็นสบายนางฟ้านะคะตัวนี้ชอบแดดเนาะได้แดดก็จะยิ่งกัดสีแดงออกมาเรื่อยๆนะคะ สบายนางฟ้า กระถางที่3จะเป็นณเมืองจันทร์เป็นไม้กัดสีนะคะกัดสีเอาเป็นสีชมพูอย่างนี้นะคะณเมืองจันทร์กระถางที่3กระถางที่4ธาตุบางแก้วนะคะธาตุบางแก้ว เซตที่7นะคะเซตที่7เซตต่อไปเซตที่8นะคะกระถางที่1จะเป็นสบายนางฟ้ามี2ต้นในกระถางนะคะนี่ เริ่มกัดสีแล้วนะคะมี2ต้นในกระถางสบายนางฟ้า กระถางที่2นครพนมนะคะเมืองนครพนมมี2ต้นในกระถางนะคะ ปลูกเป็นฟอร์มกอได้เลย กระถางที่3ณเมืองจันทร์นะคะ ไม้กัดสีเนาะนี่ กระถางที่4จะเป็นจังหวัดตรังนะคะมี2ต้นในกระถาง เข้มๆแดงๆแบบนี้เลยเซตที่8นะคะเซตที่8เซตต่อไปเซตที่9นะคะกระถางที่1จะเป็นเทพเทวฤทธิ์นะคะนี่ ป้ายสวยๆแบบนี้เลย นี่นะคะเทพเทวฤทธิ์กระถางที่1กระถางที่2จะเป็นสาววารินนะคะสาววาริน กระถางที่3จะเป็น เศรษฐีสุพรรณนะคะกัดสีชมพูมาแล้วเนาะ ตัวนี้ยิ่งได้แดดก็จะยิ่งกัดเป็นสีชมพูนะคะ จะสวยมาก กระถางที่4หน้ามังจันนะคะ เป็นไม้กัดสี เซตที่9นะคะเซตที่9เซตต่อไปเซตที่10นะคะกระถางที่1จะเป็นพรกนกนะคะเป็นไม้ด่างนะคะนี่ใบใหม่ล่าสุด ยิ่งใบใหม่ออกมาก็จะยิ่งเปิดด่างขึ้นมาเรื่อยๆนะคะ กระถางที่1กระถางที่2หลวงปู่ทิมมี2ต้นในกระถางนะคะสีหวานๆแบบนี้เลย มี2ต้นในกระถางนะคะหลวงปู่ทิม กระถางที่3จะเป็นวันศุกร์นะคะนี่เริ่มกัดมาแล้วนะคะ วันศุกร์กระถางที่3กระถางที่4จะเป็นปวงชนแผงนะคะ เป็นสีแดงๆล้วนแบบนี้เนาะ นี่เซตที่10นะคะเซตที่10เซตต่อไปเซตที่11นะคะกระถางที่1จะเป็นสบายนางฟ้ามี2ต้นในกระถางนะคะ สบายนางฟ้านะคะกระถางที่1กระถางที่2จะเป็นจังหวัดตรังนะคะสีเข้มๆแดงๆแบบนี้เลย นี่นะคะ2ต้นในกระถางกระถางที่3จะเป็นสาววารินนะคะสาววาริน กระถางที่4จะเป็น พระลักษณ์นะคะพระลักษณ์มี2ต้นในกระถางนะคะ นี่นะคะปลูกเป็นฟอร์มกอได้เลยเซตที่11นะคะเซตที่11เซตต่อไปเซตที่12นะคะ กระถางที่1จะเป็น หนุมานอมพระพามี2ต้นในกระถางนะคะ 2ต้นในกระถาง กระถางที่2จะเป็น หนุมานเชิญธงมี2ต้นเหมือนกันนะคะ2ต้นในกระถาง กระถางที่3จะเป็นหนุมานหักดาน2ต้นเหมือนกันนะคะ เซตนี้จะมีหนุมาน3เนาะ แล้วกระถางที่4จะเป็นทศกัณฐ์นะคะหน้ากัดแล้วนะคะ นี่นะคะเซตที่12นี้มีสำรองนะคะเซตที่12เซตต่อไปนะคะเซตที่13ถึงเซตที่16นะคะจะเป็นเซตลูกไม้นะคะ1เซตจะมี6กระถางนะคะราคาเท่ากันเลย240 บาทนะคะ ก็ คัดมาให้ได้แค่4เซตเนาะเพราะว่ามันโตไม่ค่อยทันค่ะ ก็อาจจะมีมาแบ่งปันสำหรับท่านที่รอเนาะอาจจะเป็นอาทิตย์ละครั้ง หรืออาจจะเป็น10วันครั้งนะคะสำหรับลูกไม้เนาะเพราะว่าโตไม่ทันจริงๆเพราะก่อนหน้านี้ก็ มีมาเหมานะคะสำหรับลูกไม้เนาะ เรามาดูเซตที่13กันนะคะจะเป็นลูกไม้ชิ้นผ่าทั้งหมดเนาะ กระถางที่1นะคะนี่ ใบ น่าจะออกเป็นกลมแหละใบกลมนะคะนี่ กระถางที่1นะคะ กระถางที่2มี2ต้นในกระถางนะคะจะเป็นด่างเปรอะๆมาแบบนี้ สวยมากนะคะ แดดหายนี่นะคะ ถ้าได้แดดนี่ก็จะสีสวยเข้มเลย กระถางที่3นะคะตัวนี้ก็ออกเป็นแดงนะคะนี่ กระถางที่3กระถางที่4กระถางที่5จะเป็นด่างนะคะนี่ กระถางที่6นะคะกระถางที่6ก็ จะออกเป็นประมาณแดงๆบานเย็นอย่างนี้นะคะนี่ เซตที่13นะคะเซตที่13เซตต่อไปเซตที่14นะคะ ตัวนี้ แม่จะเป็น <coughs> ขอโทษค่ะ เซตที่14กระถางที่1แม่จะเป็น9ทับพ่อเป็นยอดมงกุฎเนาะเป็นชิ้นผ่านี่แหละนี่นะคะ จะเหมือน9ทับเลยนะคะ กระถางที่1กระถางที่2ใครโทรมาก่อนได้ก่อนเนาะวันนี้มีมาแค่4เซตนะคะกระถางที่3เป็นไม้ด่างเป็นลูกไม้ด่างนะคะ กระถางที่4ตัวนี้จะเป็นลูกไม้เมล็ดเนาะเป็นบอนกาบนะคะแม่เป็นเทพสายรุ้งพ่อเป็นธีรปตีนะคะ ปูจะให้ป้ายไปทุกอันเนาะถ้าเป็นชิ้นผ่าปูก็จะเขียนว่าลูกไม้ชิ้นผ่านะคะ นี่นะคะ กระถางที่5 กระถางที่6นะคะ ก็คือ ลูกไม้ชิ้นผ่าก็คือมันนิ่งแล้วเนาะผ่าออกมาหน้าตามันก็จะเหมือนกันมันไม่เหมือนลูกไม้เมล็ดนะคะ เซตที่14นะคะ เซตต่อไปเซตที่15แม่เป็น9ทับพ่อเป็นยอดมงกุฎนะคะจะเป็นออกด่างขาวด่างเหลืองสลับกันไปนะคะ นี่นะคะกระถางที่1กระถางที่2แดดมา กระถางที่3นะคะ กระถางที่4เนี่ยเวลาโดนแดดอย่างเงี้ยมันก็จะออกเป็นสีชมพูเข้มๆนะคะตัวนี้ นี่นะคะตะกี้แดดหายเนาะนี่ กระถางที่5มี2ต้นนะคะ2ต้นเหมือนใบนี้จะออกคล้ายๆกับเจ้าปอแก้วนะคะนี่อันนี้ก็จะเป็นด่างเปรอะ2ต้นในกระถาง กระถางที่6นะคะนี่ก็น่าจะเป็นแม่เจ้าปอแก้วแหละแต่พ่อ ไม่รู้นะคะเพราะว่าปูผารวมกันเนาะ เซตที่15นะคะ เซตสุดท้ายเซตที่16นะคะนี่ ตัวนี้จำพ่อแม่ไม่ได้นี่นะคะใบใหม่เข้มๆเลย นี่นะคะ วันส่งใบอาจจะเฉานะปูจะได้ดึงออกให้นะคะอาจจะไม่ได้เยอะอย่างนี้เนาะกระถางที่1กระถางที่2เหมือนเจ้าปอแก้ว เหมือนเจ้าปอแก้วเลยนะคะ กระถางที่2กระถางที่3นี่จะเป็นใบกลม กระถางที่4นะคะนี่ได้แดดก็จะเป็นออกชมพูบานเย็นเข้มๆนะคะ กระถางที่5นะคะกระถางที่5กระถางที่6นี่นะคะ มีตำหนินิดหน่อยนะคะเดี๋ยวก็ทิ้งใบ เซตที่16นะคะ สำหรับวันนี้ปุ๊กก็มีชุดเซตนะคะไม้มีชื่อและลูกไม้นะคะมาแบ่งรวมกันทั้งหมด16เซตนะคะในราคาสุดคุ้มนะคะ240 บาทนะคะมาแบ่งประมาณนี้เนาะปูฝากลุงป้าน้าอานะคะกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้เพจและช่อง YouTube ของพวกเราด้วยนะคะขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะ